ดีไซน์ทีวี
ทุกคนคะตอนนี้นะแม่กุ้งอยู่ที่บิ๊กซีนะทุกคน คือตอนนี้ดีไซน์งอแงอยากได้จักรยานนะทุกคน แล้วนี่ดูไม่ยอมเดินตามแม่กุ้งมาเลยนะ ชวนกลับบ้านไม่ยอมกลับนะทุกคน อ้อนจะซื้อจักรยานอย่างเดียวเลยดูนี่อยู่ตรงจักรยานนะไม่ยอมไปไหนเลยนะ ไปดูกัน ดีไซน์ไปดิกลับบ้านนะ
แม่หนูอยากได้จักรยาน
อะไรนะคะ
อยากได้จักรยาน
อยากได้จักรยานคันไหน
คันนี้
โอ้โหคันนี้นะ
สีชมพูใช่
โอ้โหสีชมพูแล้วนี่อะไรล้อเป็นเอลซ่าดูดิเบาะก็เอลซ่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อนมันเด็กหรือเปล่าลูกลายเอลซ่าเลยนะ
หนูอยากได้คันเก่าที่บ้านมันพังแล้ว
คันเก่าที่บ้านพังคันสีส้มเหรอคะ
แต่พ่อตลกกับตัวนั้นเมื่อคืน
มันพังยังไงคันสีส้มแม่เห็นยังปั่นได้อยู่เลย
มันพังแล้ว
มันอะไรมันพังอ่ะก็ปั่นได้อยู่อะไรมันพัง
ขาตั้งมันพัง
ขาตั้งมันพังก็ไม่ต้องตั้งไงขาตั้งพังก็ไม่ต้องตั้ง
เตี้ยด้วย
มันของเด็กเขาบอกดูดิมันมีล้อที่สามล้อที่สี่นะ
ใช่ ของเด็กก็เปล่าลูกลายก็ลายเอลซ่า
ก็ถอดล้อสิ
ถอดล้อ โอ้โหกี่บาท ดูดิมีป้ายไหมโอ้
2,000 กว่า
2,000 กว่าบ้าไปแล้วดีไซน์กลับบ้านไป ไม่ซื้อคันสีส้มยังปั่นได้อยู่ขาตั้งมันหักก็ไม่เป็นไรลูกมันก็ยังปั่นได้เราก็ไม่ต้องตั้งไงปั่นเสร็จแล้วไปพิงกำแพงไว้ อะไรนะคะ
มัน
บายไม่ซื้อลูกหูแพงมากเลยค่ะต้อง2,000 กว่าดูดิ
เอาหนูอยากได้
มันแพงลายมันแม่ว่าอะไรนะ
หนูอยากได้
ก็รู้ว่าอยากได้แต่มันแพงเอาไว้เราไปดูร้านจักรยานมันน่าจะถูกกว่านี้ลูกอันนี้แม่ว่ามันแพงน่าจะแพงลายอ่ะเพราะว่ามันเป็นลายลิขสิทธิ์ไง
ใช่ลิขสิทธิ์
ไหนลองดูธรรมดาดิลองดูธรรมดาดิมันจะถูกกว่ากันป่ะ เว้ยนี้ก็2,900ทำไมจักรยานเด็กแพงจัง
มียี่ห้อมียี่ห้อ
อันนี้เท่าไหร่ อ๋อมันมีแบรนด์นี่ลูกคันนี้คันเบ้อเร่อเลยเห็นไหม2,700เองเนี่ยแม่ปั่นได้ด้วยนะดูดิ
ได้
อ๋อแล้วมันพับได้4,000 กว่าเนี่ยแบบนี้ลูก2,700เห็นไหมคันเบ้อเร่อผู้ใหญ่ก็ปั่นได้ เอาไว้ไปดูร้านจักรยานดีกว่าแม่ว่ามันน่าจะถูกกว่านี้อันนี้มันแพงลายมัน
ดูดิ
อันนี้อย่างกับรถแข่ง เนาะ ไม่เอา เดี๋ยวก่อนชอบสีมันใช่ไหมสีมันแจ่มใช่ไหม มันแพง เอาเหมือนของเด็กเดี๋ยวด้วยดูดิ ไปกลับบ้านค่ะ คันเก่ายังใช้ได้อยู่ไป
ใช่
เอาไว้รอให้มันพังค่อยซื้อไป เดี๋ยว เร็ว เร็วกลับบ้าน รอให้คันเก่าพังแล้วค่อยซื้อใหม่
ไป
เอา แม่นะ
อะไร
ซื้อให้หนู
ซื้อให้หนูหน่อย เดือนหน้าค่อยซื้ออีกเดือนหนึ่งโอเคปะ ใช้คันเก่าไปก่อนเก็บเงินก่อนไงคะหนูช่วยแม่เก็บเงินก่อน
มันเด็กเลยนั่นน่ะ
ไป ช่วยแม่เก็บเงินก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าแม่ซื้อให้ ไปเป็นช่วยแม่ทำงานก่อนช่วยแม่ถ่ายคลิป ช่วยแม่ทำคลิป <laughs> ช่วยแม่ถ่ายคลิปลง YouTube หาเงินก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าแม่ซื้อให้ไปเร็ว ไปเร็วกลับบ้านกัน พ่ออุ้มเลยพ่ออุ้ม พ่ออุ้มกลับบ้าน ไปกลับบ้าน <laughs> ไปเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาซื้อ
ไปเหมือนเด็กน้อยเลย